นะครับยังไม่เจาะชิ้นงานทีนี้ครูจะพูดให้ฟังระหว่างที่รอเลื่อยอยู่กับเพื่อนนี่เราสามารถที่ไปเจาะได้ นะครับไปเจาะได้นะครับเจาะเสร็จแล้ว นะครับครูก็จะมีแบบรูของมันอยู่ รูเจาะ นะครับให้พวกเรานะครับเอามาวัดแล้วก็เขียนลงไป แล้วเขียนลงไปในชิ้นงานของเรา ทีนี้ก่อนที่เราจะเจาะเราก็มาดูว่า ชิ้นงานของเราเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ใช่ไหมพวกเราชิ้นงานที่ครูวางไว้เท่าไหร่95ใช่ไหม เราก็มาดู95นะครับวัดขึ้นมามาเจาะอยู่ที่41นะครับวัดขึ้นมานี่มันจะอยู่ที่41ขึ้นมาแล้วเราก็ขีดไว้เราก็แบ่งครึ่ง ความหนาของชิ้นงานเท่าไหร่ นะครับส่วนมากที่อยู่ในแบบก็จะเป็น19ใช่ไหมครับ19เราก็แบ่งครึ่ง นะครับหลังจากนั้นเราก็ตอกนำศูนย์ใช้ดอกสว่านดอกเล็กเจาะนำก่อน นะครับเจาะนำก่อนก่อนที่เราจะเจาะดอกใหญ่ เข้าใจไหมครับก่อนที่เราจะเจาะดอกใหญ่เอาดอกเล็กนำก่อน ถ้าเราเจาะดอกใหญ่เลยเป็นไร มันจะเจาะไม่เข้า นะครับเอาดอกเล็กนำก่อนสว่านครูเตรียมให้พวกเราแล้วนะครับเตรียมให้พวกเราแล้วทีนี้ เรามาดูหัวค้อนใครที่เจาะใครที่ตัดหัวค้อนตะไบหัวค้อน นะครับเวลาที่เราตะไบเราวัดบ่อยๆนะครับวัดบ่อยๆดูเพื่อนพวกเราทำดูเพื่อนพวกเราทำชิ้นงานของเพื่อนเราทำ ห้องหนึ่ง นะครับดูทำดูเพื่อนเราทำนะครับเราวัดบ่อยๆเวลาที่เราตัดหัวค้อนเป็นไงครับ ให้มันได้ขนาดนะครับแล้วแต่ขนาดเราก็มาดูชิ้นงานของเรามันเหลือเท่าไหร่88ถึง95เราก็มาดูความยาว L1 L2 L3 L4 L5 เราก็มาดู นะครับเราก็มาดูตามแบบ นะครับตามแบบ นะครับเข้าใจง่ายอยู่หรอกตามแบบถ้าใครสงสัยตรงไหนถามเข้าใจไหมครับวัดชิ้นงานบ่อยๆหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็จะมาลบคม นะครับทั้งสี่ด้านทั้งสี่เหลี่ยมนี่ นะครับทั้งสี่มุมลบแล้วก็ตรง ฐานค้อน เราก็จะมาลบมุมด้วย45องศากินเข้าไปข้างละ1มิลลิเมตร45องศาเวลาที่เราตะไบ45องศาด้านนี้ก็ต้องให้มันเรียว นะครับหลังจากนั้นพวกเราเตรียมชิ้นงานเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับเราก็จะ เก็บผิวชิ้นงานโดยใช้ตะไบละเอียด นะครับตะไบละเอียดไม่ใช่ตะไบหยาบที่พวกเราใช้อยู่ตะไบละเอียดลบ ให้มันหมดที่มันเป็นเส้นอยู่บนชิ้นงานเราเนี่ย ลบให้หมดเลยอย่าให้มีคมอย่าให้มีเหลี่ยม เสร็จแล้วเราถึงจะเอากระดาษทรายมาขัด นะครับขัดจนเป็นเงา ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ นำแลกเกอร์ มาพ่นเคลือบไว้ไม่ให้เป็นสนิม ด้ามค้อนครูไม่ให้ใส่แล้วทำแค่นี้ก็พอชิ้นงานพวกเราในเทอมนี้เข้าใจไหมครับ มีใครสงสัยตรงไหนไหม ถ้างานผมไม่เสร็จทำยังไง เราต้องหาเวลามาทำเข้าใจไหมครับอาจจะตอนพักเที่ยงหรือว่าหลังเลิกเรียนวันละชั่วโมง นะครับวันละชั่วโมงเสาร์อาทิตย์เราคงไม่ให้มาทำ เข้าใจไหมครับ มาทำให้มันเสร็จ นะครับถ้าไม่มีใครสงสัยก็แค่นี้นะครับแค่นี้ก่อน นะครับมีอะไรสงสัยก็ถามนะครับทำงานตั้งใจทำให้มันเสร็จสัปดาห์สุดท้ายแล้ววันนี้ที่ทำ นะครับพอทำสัปดาห์สุดท้ายแล้วสัปดาห์หน้าก็เข้าค่ายลูกเสือสัปดาห์ต่อไปก็สอบปลายภาค นะครับตั้งใจทำให้มันเสร็จ นะครับ อ้าวนะครับใบเลื่อยมีแค่นี้นะครับพยายามนะครับพยายามทำงานให้มัน นะครับอย่าให้ใบเลื่อยมันหักนะครับทำงานตั้งใจทำงาน นะครับตั้งใจทำงานอย่าเล่นอย่าหยอกล้อกันอย่าให้มีอุบัติเหตุขึ้น นะครับตั้งใจทำงาน นะครับสงสัยขั้นตอนตรงไหนถาม นะครับขั้นตอนตรงไหนถามนะครับอย่าหยอกล้อกัน นะครับ เอาคนงานวัดครับ มีวัดเนาะ ถามเลยเราวัดชิ้นงานของเรา เอาไปจอก่อนกันเลย ที่ ใครที่รอเลื่อยอยู่ไปจอก่อนก็ได้นะครับ ถ้าถามครูแล้วพวกครูจะบอกว่าจะเจาะตรงไหนวัดขนาดยังไง มันจะได้ไม่ช้า ผมใส่แล้ว
โอ้ แม่นเบิด อีกแม่งครับ เดี๋ยวไปตัดมันอีกก่อน เดี๋ยวจะไปตัดก่อน
ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะ